เกิดมาผมเคยเห็นนะครับ สิให้สุคนทาย ว่านี่คือไข่อิหยัง มันบ่ได้เป็นหน่วย เป็นหน่วย เป็นหน่วย คือจั่งไข่เป็ดไข่ไก่ งงคือกัน เมื่อกี้ ผมมันสิเมี้ยนของเนาะ เอาตู้นี้ ปกติตู้อันนี้มันสิอยู่จั่งซี้เนาะ มันปิดอยู่ซื่อนั่นพอดีกับแก้ครับผม ขายไข่กับแก้นะครับ กับแก้ มันไปสนว่าสิเอาตู้ออกว่าผมว่าสิเอาเตียงไปใช้งานนะ อันนี้อยู่บ้านทุ่งบ้านสวน อยู่สวน เคยเห็นคือกันครับ ผู้ใด เคยเห็นแล้วว่าไข่มันเป็นจั่งซี้บ่ อันนี้มันบ่คือจั่งไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้เกียจ ไข่ขี้โกเนาะ หมู่นั้นเป็นหน่วย มันบ่ได้จับ เอ่อ เป็นโตจั่งซี้ เมื่อกี้ดึงออกมามีสองโตครับ กับแก่ ตัวหนึ่งมันปีนไปแล้ว อีกตัวหนึ่งถ่ายทันอยู่ครับว่าหั้น เมื่อกี้ อืม โอ้ ผมก็คงก็เคยเห็นคือกัน งึดคัก เห็นใหม่ใหม่ก็ขนคิงลุกยาวโลดว่ามันไข่อิหยังวะ หึ แปลกว่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นแหน่ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อว่ามันอยู่จั่งซี้ล่ะ ไข่กับแจ้มันบ่ได้อยู่เป็นคือไข่เป็ด ไข่ไก่ มันบ่ได้เป็นหน่วยจั่งซั้น อันนี้มันติดกับกำแพงครับ ติดกับกำแพง ว่ามันดอกเห็ดที่แรก เห็นใหม่ใหม่ผมว่าดอกเห็ด โอ้ ของแปลกครับ ของแปลก ของแปลก ให้เบิ่ง เอาใกล้ๆเนาะ อืม อันซุมหนึ่งมันมันแตกไปแล้วก็บ่จัก แต่มันรอฟักอีกอยู่ โตมันก็ยังยังอยู่ครับ เห็นหางมัน เห็นเนาะ หางครับ ผมสิเคลียร์ครับ เอาเตียงไปใช้งานก็เลยว่ามันรกรก ตะกี้มันเป็นหม้องวางของ ตู้ นี่ ตู้ตัวนี้ อ่า เมื่อกี้มันอยู่ติดกับกำแพงเนาะ ผมดึงออกมา
ตักปูนคนสิเหยียบเด้อต้องหางมไว้เด้อ
ขาวพานเลย หลังจากที่ผมมันเอาเตียงออกไปแล้วเนาะ ตรงนี้มันมีเตียงอยู่ สิเอาเตียงไปใช้งานครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครับ หน่วยใหญ่ครับ หน่วยใหญ่ครับ สงสัยมันสิออกโตแล้วครับตัวนี้ เบิ่งเด้อ หรือแม่นผมเอาเตียงตำมันแตกอะ เดี๋ยวหาใหม่ดีกว่าครับ แป๊บหนึ่ง ครับ ลักษณะมันอยู่ครับ ก็คือผมเว้าว่ามันมีตู้ครับ ตู้อยู่ซื่อนี่มันบังเนาะ พอผมย้ายออกไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันมีโตบ่ เดี๋ยวโฟกัสเด้อครับ อ่า อ๋อ สงสัยผมเอาอันนั้นตำมันครับผม ยังครับ ยังยังยัง ยังบ่ทันได้เป็นโต ยังเป็นอันอ่า เป็นน้ำอยู่ครับ อืม เดี๋ยวคาดว่าน่าจะฟักเป็นโตอยู่ครับ เดี๋ยวปิดไว้เนาะ ซุ้มหมู่นั่นมันออกไปแล้วครับผม มันเป็นโตไปแล้วซุ้มหนึ่ง สงสัยหมู่นี้ไข่ใหม่ครับ ไข่ครับแจ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเลยครับนี่เกิดมา อายุสามสิบปีแล้ว สามสิบกว่าแล้วไหม เพิ่งเคยเห็นว่าตุ๊กแกมันวางไข่จั่งซี้เนาะ <laughs> โอ้ หน่วยใหญ่กว่านิ้วโป้อยู่ครับ ครับครับ ครับ เดี๋ยวหามีคลิปอิหยังแปลกๆเดี๋ยวผมสิหามาลงให้เบิ่งอีกเด้อครับผม ครับ